นะคะวันนี้เราจะมารีวิวดาบ นิจิริน ของทันจิโร่ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรเนาะนี่ดูความเงาสวยนี้ ปอกมันเงาวับเลย วับรุ่นนี้เป็นทำมาจากไม้นะคะ ยาว104เซนน้ำหนัก400กรัม นี่ปอก นี่ ด้ามจับ
ยาว
ก็104เซน ทำมาจากไม้ ไม่แหลมนะ ทู่ๆ ปอก
ยาวปะ เออถือแบบไอ้นี่ดิถือแบบฟันนะ ซามูไรอะแบบดาบซามูไร ใส่ปอกใหม่ใส่แล้วชัก
ใส่แล้วชักเลยอ่ะ
โอ้โห
นึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะสมัย <laughs> มัธยมอ่ะอายุชิ
เออกระบี่กระบองไงซื้อไปฟัน นักเรียนก็ซื้อได้เนี่ยซื้อไปกระบี่กระบองแบบ งานสวย ซื้อไปเรียนกระบี่กระบองไงบอกอาจารย์ เนี่ยหนูก็สั่งได้เลยเนี่ย
ลงทุนหน่อย
ลงทุนหน่อยเนี่ยดาบ
สวยครับ
ใช้ดาบพิฆาตอสูรเนี่ย ยาวมาก วัสดุเป็นอะไรนะไม้ครับ
เป็นไม้ เป็นไม้
เนี่ยแหละ
ฟัน
ไหนลองฟันดิฟัน
ออกค่ะ จิ๊บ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 
โอเค
ไปแล้วจบการรีวิวนะครับ ชุบ เก็บเก็บเก็บ